นิสสันนาวาร่า NP สามร้อย รถคันนี้มือเดียวป้ายแดงปี สองพันยี่สิบ ผ่อนงวดเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาใครที่มองหาอยู่คันนี้ได้เลยครับ คันนี้นะครับผมบอกว่าสวยมากๆนะครับ เป็นรถมือเดียวไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กว่าโล ได้สีเทาเดิมโรงงานนะครับผมไฟหน้าเนี่ยเป็นหลอดไฟหน้าฮาโลเจน สวยงามกิ๊บกระจังหน้าสีเทานะครับโลโก้นิสสันโครเมียมตรงกลาง ในส่วนของล้อคันนี้นะผมเป็นล้อกระทะเดิมโรงงานยางไฟสโตนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง สี่ เส้น ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับคันนี้จะได้เบาะผ้ากำมะหยี่สีเบจเดิมโรงงานนะครับพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้านะครับเลขไมล์อยู่เพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง กิโล เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ เครื่องเล่นก็จะเป็นเครื่องเล่นเดิมโรงงานสามารถเล่น ซี ดี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม อัพ ยู เอส บี ได้นี่นะครับผมไฮไลท์เลยนะครับห้องเครื่องนะครับเป็นเครื่องยนต์เดิมๆโรงงานนะครับผม สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซล สี่ สูบ สิบหก วาล์วให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับดูโครงสร้างข้างหน้านะครับ สวยๆ ตะเข็บสวยๆนะครับรับประกันได้ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อได้ทั้งสิ้นนะครับคันนี้ราคาไม่ถึง สามแสน บาทผ่อนงวดเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาใครหาอยู่โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก เก้า เก้า